เฮ้ย ส่งเงินมาถ้าไม่อยากเจ็บตัว
พี่คะ อย่าไถเงินหนูได้ไหมคะ หนูมีตังค์แค่ 10 บาทเอง ได้ไหมคะพี่ ขอร้อง หนูขอร้องเถอะค่ะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เอาเงินมา ถ้าเกิดแกไม่อยากเจ็บตัว จะเอาไหม ฮะ
เอาก็ได้ค่ะ
วันนี้เรียนคณิตศาสตร์โคตรนานเลย วันนี้ไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก แต่เราอะทำงานไม่เสร็จ ครูไม่ปล่อย กว่าจะปล่อยอะตั้งนาน ไปดีกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงคนร้องห่มร้องไห้ หันกลับไปดูข้างหลังอีกที เฮ้ย เฮ้ย มีคนทำร้ายผู้หญิงนี่หว่า อย่างนี้ต้องไปช่วยแล้ว นี่เธอเป็นอะไรมืดหรือเปล่า ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรนะเธอ เดี๋ยวเราอะไปจัดการให้ ขอบใจนะ เช็ดน้ำตาก่อนมา ไปจัดการมันดีกว่า เฮ้ย ทำร้ายผู้หญิงเหรอ หืม เฮ้ย แกเป็นใครวะ เด็กไหนเนี่ย เด็กไหนก็ช่างเถอะ มา งั้นเรามาจัดการกันดีกว่า นี่แน่ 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 เราจะเอาตัวเองเป็นใหญ่ใช่ไหม หือ จะเอาใช่ไหม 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 เนี่ย เนี่ย เห็นไหม จะเอาใช่ไหม โอ้โห หน่อยแน่ อย่างนี้ต้องใช้หมัดนี่ซะหน่อยแล้ว นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห มันเก่งมากเลยนะครับ น้อย ต้องใช้ของแรงสักนิดนึงนะน้องนี่ เป็นไงล่ะ จะทำคนอื่นอีกไหม หือ ผมไม่ทำแล้วครับ ผมยอมแล้ว ยอมแล้วดีมาก ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ที่จริงแล้วไม่ใช่ปืนของเล่นนะ พาฉันไปโรงพยาบาลที ฉันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป งั้นเราไปช่วยผู้หญิงก่อนดีกว่า นี่เราจะเอาอาวุธออกมาทำไมเนี่ย นี่พี่ผู้หญิงครับ เอ้าหายไปแล้ว สงสัยเขาจะกลัวแล้ววิ่งหนีเราไปเลยนะ งั้นเรากลับไปเรียนกันต่อดีกว่า ลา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 เอาศพเดี๋ยวไปหาหมอกับพี่ไป แล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โอเค พาไปหาหมอก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะตาย